ไม่เห็นแลบลิ้น
รู้ได้ไงว่าแลบลิ้น รู้ได้ไงว่าแลบลิ้น
มันแสดงออกชัดเจนอ่ะ อันนี้นะคะ แอเรียนมใหญ่มากนมใหญ่
จำนมเขา
ไหนดูตำแหน่งหน่อยสิ เจชิดเป็น fitness manager นะคะ manager สวยจ้ะ ภาษาอังกฤษเป๊ะไหมเป๊ะปังนะคะ จะมีเทรนเนอร์หนุ่มหล่อนะคะจักหล่อหล่อหรือเปล่าไม่รู้อะพูดไปงั้นแหละเอาใจ พูดเอาใจ นมใหญ่กว่าหญิงอีกไงก็ดิกนมนะ <laughs> กระดิกนมไม่ใช่กระดิกแขน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม โครงการ LaSalle Avenue ยามเย็นนะคะ ดูว่า LaSalle Avenue นะคะ มีอย่างแน่นะจ๊ะพี่น้องจากโครงการ LaSalle Avenue นะคะ จะมี นะคะ ของกินเยอะเลย The Fitness อยู่ชั้น2นะคะ ด้านล่างเป็น Y Connection พี่น้อง ส่วนด้านขวามือของทางขึ้น The Fitness เป็น The Pizza ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นร้านให้คนมาเดินเล่นนะคะ มีเคอรี่ด้วยนะ บริการจัดส่งของนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งของก็สั่งกับย่านะคะ ยาย่าหญิงนะคะส่งให้ฮอดบ้านจ้า ข้างบนเป็นร้านนวด นะคะ มีร้านนวดความสวยความงามก็มีค่ะ แล้วก็มุมด้านบนเป็นบุฟเฟ่จ้า ของกินรายล้อมขนาดนี้นะคะ เหมาะแก่การมาตั้ง ฟิตเนสมาก ๆ เลยเด้อ ตรงนี้จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีขายของค่ะพี่น้องศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะมีให้ขายของทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เพิ่นสิมาตั้งร้านนะคะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ The Fitness Premium ก็จะอยู่ มุมนี้ ใครมาปุ๊บนะคะ เดินมาจากลานจอดรถจ้ะ มาหอดพีพร้อมเลยค่ะพี่น้องคะ ขึ้นไปเลย มีลานจอดรถจ้ะของโครงการ LaSalle Avenue กะยางมากค่ะ ตอนนี้หญิงกำลังสิยางไปบูธนะคะ จัดบูธพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นชา ร้านชา ตามือค่ะ ของกินไร้หลอมพี่น้อง ก็เลยทำให้ ต้องมาเปิดบูธ แล้วก็เปิดฟิตเนสที่นี่นะคะ อันนี้นะคะจะมีป้ายตั้งค่ะ ก่อนสิย่างเขามาจะมีป้าย The Fitness นะคะ บอกทางอยู่เรียบร้อยนะคะ ของกินรายล้อมมาก ๆ เลย ค่ะบอสคิดถึงมาก ๆ เลยสิมาตั้งฟิตเนสอยู่นี่นะคะ เพราะว่าคนกินข้าวหลายแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็ไปออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมานั่ง บูธนะคะ มานั่งบูธนะคะ จัดบูธ The Fitness นะคะ อยู่ตรงกลางเลยจ้ามานั่งนะคะ ใครสนใจก็แวะมาหาเด้อพี่น้อง เทรนเนอร์หนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ แล้วก็นี่จ้าราคานะคะ แล้วก็จะมีพีทียาย่าเด้อนี่ หรือว่าน้องหญิงเองนะคะ แล้วก็ออมสินค่ะอาเรียออมสินได้ขึ้นไปน้ำเขาอยู่ได้จ้าพี่น้องจ้าโอเคทำงานกันจ้า สวัสดีค่ะ The Fitness Premium นะคะ นี่นะคะ อุ้ย เปิดว่าได้ มีคลาสด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องจะกะเขียนชื่อนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแจกนะคะให้คนที่ย่างกายผ่านไปผ่านมานะคะ พี่น้องเราจะได้แบบว่ายามเพิ่นอยากรู้หรือว่าสอบถามหยังซี้เพิ่นจะได้โทรมาหาเราถูกต้องนะคะ แล้วก็ถามข้อมูลได้นะคะ นี่ล่ะค่ะกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อนะคะ นอกจากการเทรนลูกค้าแล้วนะคะก็ลงมาแจกบูธนะคะ ลงมาแจกคูปองอยู่บูธนะคะ เพื่อเรียกลูกค้าขึ้นไปนะคะ ดูสถานที่นะคะ ที่ The Fitness ชั้น 2 นะคะ ที่ซ้ำนี่แหละค่ะกิจวัตรเข้างานก็ประมาณเที่ยงจนถึง 3 ทุ่มช่วงนี้มันเคอร์ฟิวนะคะ ปกติจะเที่ยงถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ โอเคค่ะ เขียนซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าแจกให้มันเบิดก่อนสั่นมันจะเสียทิ้งนะคะวันนี้ก็มีรูปหญิงพร้อมนะคะพีทียาย่านะคะ อันนี้รูปออมสินโชว์บ่อยมาก สวัสดีค่ะ The Fitness Premium ชั้น 2 นะคะ ขึ้นไปชมสถานที่ได้ค่ะ ค่ะ มีสมาชิกมาเพิ่มอีก2ท่านนะคะ อันนี้คือเทรนเนอร์เตชิต ยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มแล้วจะเห็นไหมเนี่ย
ยิ้ม <laughs> ยิ้มสิ
แล้วทำไมไม่ใส่แมสฮะ
ผมชื่อเด็กชายเตชิตใส่แมสอยู่ไม่เห็นหรอ
ลงมาข้างล่างอ่ะ ใคร
เนี่ยใส่แมสอยู่ทำไมอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
ลงมาข้างล่างแล้วใส่แมส
พี่เดชิต ไม่เห็นแลบลิ้น
<laughs> รู้ได้ไงว่าแลบลิ้น รู้ได้ไงว่าแลบลิ้น
มันแสดงออกชัดเจนอ่ะโอเคค่ะ เขาเรียกว่าอะไรจับผิดการทำงานของ อันนี้นะคะแอเรียนมใหญ่มากนมใหญ่
กับนมเขา
ไหนดูตำแหน่งหน่อยสิ เตชิตเป็น fitness manager นะคะ manager ส่วนอันนี้
ใครก็ไม่รู้
PTF PTF เป็น personal trainer นะคะสาวสวยจ้ะ ภาษาอังกฤษเป๊ะไหมเป๊ะปังนะคะ การทำงานของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเดินนะคะ หลังจากว่างจากการ train ค่ะพี่น้องจ๋าก็จะมีเทรนเนอร์หนุ่มหล่อนะคะจักหล่อหล่อหรือเปล่าไม่รู้อะพูดไปงั้นแหละเอาใจ พูดเอาใจ นมใหญ่กว่าหญิงอีกไงก็ดิกนมนะ กระดิกนมไม่ใช่กระดิกแขน อันนี้คือเนี่ยดูเดี๋ยวถอดแมสแบบได้ไหมดูว่าเหมือนในรูปปะ
เนี่ยครับดูในรูปก็ได้
ใช่ ไม่อยากดูว่าตัวจริงหล่อเหมือนในรูปเปล่า
จบแล้ว
เออแค่นี้ ทีนี้นายแบบของเรานะคะเทรนเนอร์เตชิตค่ะหญิงว่าในรูป สู้ตัวจริงไม่ได้นะ สวัสดีค่ะ The Fitness Premium นะคะ ชมสถานที่ชั้น2ได้ค่ะ นะคะ เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ค่ะน้องๆก็ทำงานเป็นกันเองประมาณนี้ละค่ะ ทุกคนน่ารักนะคะอันนี้ manager ของเรามาคุมเองเลยจ้า สวัสดีค่ะ The Fitness Premium นะคะ เฮ้ย รวยอ่ะ อันนี้ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อดินครับ
ซื้อดินเลยบอก
ซื้อดินเฉยๆนี่แหละไม่เป็นไรครับ
โอ้คนรวยว่ะ ซื้อที่ดิน
ซื้อดินเฉยๆนี่แหละไม่ได้ซื้อที่ดิน
ซื้อเงินสดด้วย
ไม่ได้ซื้อดินซื้อดิน
โอ้ โหแม่งรวยเด้อพี่น้องมันซื้อดินพร้อมจะซื้อเงินสดเด้อค่ะ เป็น manager ฟิตเนสมันรวยขนาดนี้เลยเหรอซื้อดินเงินสดเลยเด้อ
ธรรมดา ธรรมดา
บ่ธรรมดาจ้ะ
ธรรมดา
ซื้อดินที่กรุงเทพพร้อมเด้อ PTF ซื้อดินที่กรุงเทพรวยแค่ไหนอะซื้อได้อะ
เออ
เงินสดจ้า สุดยอด ถ้าใครอยากรวยมาทำงานที่เดอะฟิตเนสนะคะ จะบอกว่าเป็น manager พร้อม
จ้า
<laughs> จีบได้ค่ะ ไม่โสด
อย่างนั้น
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวมิ้นมาเจอคลิปนี้เดี๋ยวมิ้นฆ่าพี่ เจอนะคะเทรนเนอร์นะคะสุดหล่อนะคะแต่ตอนนี้เขาจากเราไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็น train ออนไลน์ครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ใครอยาก train ออนไลน์เนาะก็ติดต่อผมได้นะครับ
ใช่ค่ะ ครูปังใช่ไหมอยู่ใน
ใช่ครับ
TikTok มีคนดูเป็นล้านเหมือนมีคนเมืองเป็นล้านคุณจ้า
ใช่ใช่ เดี๋ยว train ให้ขาหักเลย
เขาไปบึงได้ ไหนโชว์ซิกแพคหน่อยสิ
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> เฮ้ยจะรีบไปไหนโอเคนะคะติดต่อน้องได้นะคะน้องปังปอนจ้า
โอเคบ๊ายบายเจอกันเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย
แวะมาทักทายค่ะ เดี๋ยวเราก็อยู่ต่อไปเนาะ PTF ไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะแต่ว่า PTF เขาสวยแล้วเขาไม่ชอบออกกล้องค่ะ นี่แหละค่ะกับประมาณนี้แหละค่ะชีวิตการทำงานของน้องหญิงนะคะอยู่ในฟิตเนสจะชื่อว่า PT ยาย่านะคะกับ แจกโบชัวแล้วก็ train นะคะ train แล้วก็แบบว่า แนะนำลูกค้านะคะแล้วก็ขาย โปรโมชั่นต่างๆก็เสนอลูกค้าในช่วงนี้นะคะลงมาบูธนะคะบอกแบบว่าสับสนนิดนึงงงๆเนาะพี่น้อง คือชีวิตประจำวันช่วงนี้ก็คือว่าหญิงนะคะก็จะ train ลูกค้าในช่วงที่ว่างจาก train ก็จะเนี่ยค่ะมาอยู่ประจำที่บูธนะคะแจกโบชัวแจกคูปองแจ้งโปรโมชั่นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าในช่วงนี้นะคะหลักอะถ้ามี train ก็ขึ้นไปเทิงๆค่ะขึ้นไปด้านบนนะคะฟิตเนสจะอยู่บ่ไกลพี่น้องย่างตรงไป ทางล่างนี่แล้วก็ เลี้ยวขวาค่ะ เจอฟิตเนสเลยขึ้นบันไดเลื่อนไปได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะมื้อนี้ก็มาเอาบรรยากาศให้เบิ่งนะคะถ่ายให้เบิ่งว่าที่ทำงานเป็นยังไงบรรยากาศยามเย็นเป็นยังไงนะคะเหมือนมาฝากแค่นี้นะคะให้ดูบรรยากาศการทำงานเนาะค่ะหลายๆคนก็เห็นแค่ว่ารีวิวที่ทำงานแต่ยังไม่เห็นว่าน้องหญิงนะคะทำงานยังไงทำงานเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายเบิ่งอีกเมื่อกี้ก็เจอน้องนะคะน้องที่เคยเป็นเทรนเนอร์อยู่สาขาเดียวกันแต่ตอนนี้น้องไปเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์แล้วนะคะน้องปังปอนนะคะตอนนี้ก็เพิ่นพอเพิ่นก็เลยแวะมาทักทายนะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ด้วยให้ดูใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ